请听泰语 A 套节目。
ที่นี่สถานีวิทยุ Radio Taiwan International กลับมาฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Radio Taiwan International หรือ RTI ออกกระจายเสียงจากกรุงไทเปไต้หวันสาธารณรัฐจีนเป็นประจำทุกวันนะครับนอกจากรับฟังทางเครื่องรับวิทยุได้แล้วยังสามารถรับฟังรายการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ thai.rti.org.tw หรือที่ RTI Fanpage นะครับ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ทุกเรื่องที่เป็นข่าว ทุกเรื่องที่เป็นกระแสในสังคมไต้หวัน เราจะจับมาเล่าให้คุณฟังทุกสัปดาห์ที่ RTI ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ กับรายการมิติใหม่ไต้หวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง RTI ที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการมิติใหม่ไต้หวันรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นในไต้หวันดำเนินรายการโดยดิฉันดีเจยุ้ยมณพรชัยวุฒิค่ะสำหรับเรื่องราวของเราในสัปดาห์นี้ค่ะบอกเลยว่ามีความเกี่ยวข้องกับปฏิทินนะคะเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนค่ะคุณผู้ฟังเราก็จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่กันแล้วนะคะและแน่นอนค่ะว่าพอเข้าสู่ศักราชใหม่นะคะหนึ่งสิ่งเลยนะที่หลายๆบ้านรวมถึงตัวดิฉันเองแล้วก็รวมถึงหลายๆสถานที่ทำงานนะคะมักจะแบบตามหากันเนาะก็คือปฏิทินสำหรับปีใหม่นั่นเองค่ะซึ่งบางบริษัทนะคะก็จะมีการทำปฏิทินออกมาแจกให้กับพนักงานแจกให้กับลูกค้านะคะหรือว่าแจกให้กับคู่ค้าหรือว่า partner ทางธุรกิจต่างๆนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณและก็เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเราเนี่ยจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ศักราชใหม่ไปด้วยกันนั่นเองนะซึ่งในไต้หวันเองก็เช่นเดียวกันค่ะหลากหลายหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและก็ภาคเอกชนต่างก็ทำปฏิทินที่เต็มไปด้วยไอเดียสร้างสรรค์ออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะหรือว่าปฏิทินแบบแขวนค่ะเรียกได้ว่าผู้รับนะคะที่รับปฏิทินไปเนี่ยโอ้โหนะนอกจากจะใช้งานได้จริงแล้วนะคะยังสวยงามเป็นของประดับตกแต่งบ้านนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เวลาเราเห็นหรือว่าเราดูปฏิทินดูเวลาแล้วเนี่ยยังเป็นอะไรที่ช่วยฮีลใจเราได้อีกด้วยนะคุณผู้ฟังนะก็เลยเป็นที่มาของผลสำรวจ 10 อันดับปฏิทินฮีลใจค่ะที่คนไต้หวันโหวตมาแล้วนะคะว่าปฏิทินของบริษัทหรือว่าองค์กรเหล่านี้เนี่ยโอ้โหนะเรียกได้ว่าสวยงามที่สุดนะคะเห็นแล้วเนี่ยสบายตามากที่สุดในปี 2025 นี้นะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ บางองค์กรหรือว่าบางบริษัทที่ติดอันดับในครั้งนี้ค่ะ ก็ยังได้มีการเผยโฉมปฏิทินปีหน้าปีคริสต์ศักราช 2026 มาดึงดูดประชาชนนะคะ ให้อยากไปจับจองเป็นเจ้าของกันอีกด้วย โดยสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราก็ได้พูดไปแล้วในอันดับที่ 7 ถึง 10 นะคะ ใครที่ฟังไม่ทันก็สามารถไปรับฟังย้อนหลังได้เลย บนเว็บไซต์ rti.org.tw/th และในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมาฟังกันต่อในอันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 1สำหรับอันดับที่ 6 ค่ะ เป็นปฏิทินจากกระทรวงการต่างประเทศไต้หวันของปีคริสต์ศักราช 2025 ค่ะ กับปฏิทินที่มาในธีมที่ชื่อว่าไหเต่าไต้หวันนะคุณฟังนะ หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยค่ะ ก็คือปฏิทินที่บันทึกเรื่องราวของไต้หวันเกาะแห่งท้องทะเลนั่นเองอย่างที่เราทราบกันดีแหละค่ะว่าไต้หวันนะคะเป็นเกาะที่ถูกโอบล้อมไปด้วยทะเลค่ะ ดังนั้นทุกลมหายใจของไต้หวันนะคะล้วนสอดประสานไปกับคลื่นน้ำ กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันจึงหยิบเอาเรื่องราวของเกาะที่ถูกโอบล้อมไปด้วยท้องทะเลโดยรอบไต้หวันเนี่ยแหละนะคุณฟังนะมาทำเป็นปฏิทินค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและก็ความภาคภูมิใจที่มีต่อทะเล ปลุกให้ผู้คนนะคะตระหนักถึงพื้นที่สีน้ำเงินของไต้หวันมากขึ้น แม้ไต้หวันนะคะจะมีพื้นที่เพียง1ในหมื่นของโลก แต่กลับมีสิ่งมีชีวิตทางทะเลถึง1ใน10ของโลก ความหลากหลายทางชีวภาพของไต้หวันนะคะ เรียกได้ว่าสูงกว่าพื้นที่อื่นๆเกือบ 400 เท่าค่ะ เพราะไต้หวันนะคะ เจอทั้งกระแสน้ำคุโรชิโอะนะคุณฟังนะ จากทะเลตะวันออกค่ะ ไปจนถึงหมู่เกาะทางใต้ที่มีความสลับซับซ้อนยิ่งไปกว่านั้นค่ะ โดยรอบเกาะไต้หวันนะคะ ก็ยังมีหลันหวี่ลี่เต่าเพิงหู แล้วก็หมาจู่ค่ะ ซึ่งเกาะเหล่านี้ค่ะ ล้วนมีความงดงามที่ลึกลับซ่อนอยู่นะคุณผู้ฟังนะ เพราะฉะนั้นค่ะ กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันเนี่ย จึงได้มีการนำเอาภาพของท้องทะเลไต้หวันมารังสรรค์ในสไตล์ของภาพวาดค่ะ กลายเป็นความมหัศจรรย์ของระบบนิเวศนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังนำเอาบริบทของวัฒนธรรมชนเผ่าที่มีความเกี่ยวข้องกับท้องทะเลแฝงเข้าไปด้วยนั่นเองจึงไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ปฏิทินของกระทรวงการต่างประเทศชุดนี้จะได้รับคำชื่นชมจากคนไต้หวันชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยนะคะ บอกว่าเป็นปฏิทินที่ให้ทั้งความรู้ ควรค่าแก่การสะสม มีความสวยงาม มีทั้งคำอธิบายภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะ บางคนรู้สึกว่าได้มาแล้วเนี่ยนะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้เปิดปฏิทินตั้งโต๊ะของกระทรวงการต่างประเทศ ต่อมาอันดับที่ 5 ค่ะ เป็นปฏิทินของเฉียวเต่าซันปูนะคะ ก็บอกว่าถ้าใครเป็นสายอาร์ต สายมินิมอล หรือสายชื่นชอบภาพประกอบเนี่ย ปฏิทินแขวนของเฉียวเต่าซันปูเนี่ย เป็นอะไรที่พลาดไม่ได้เลยนะคุณฟังนะ โดยในปีนี้ค่ะเฉียวเต่าซานปูนะคะเขารังสรรค์ปฏิทินออกมาในธีมที่มีชื่อว่าวันอันอบอุ่นละมุนท่ามกลางภูเขาค่ะโดยร่วมมือกับนักวาดภาพประกอบชื่อดังนะคะซึ่งวาดหนังสือภาพเดียแจนค่ะนำเอาความสงบของผืนป่าเข้ามาไว้ในบ้านของคุณทุกหน้านะคะราวกับเป็นยาช่วยชโลมจิตชโลมใจทำให้คุณหาความสงบเล็กๆนะคะในมุมบ้านในวันที่เร่งรีบได้เพียงแค่มองปฏิทินเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นค่ะในปีหน้านะคะ 2026 ค่ะเขาก็ได้มีการออกปฏิทินมาแล้วนะคะเป็นธีมที่มีชื่อว่าฉากบนโต๊ะอาหารของการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพค่ะโดยได้นักวาดภาพประกอบชื่อดังนะคะคุณฉางชื่อนะคุณผู้ฟังนะที่เขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจเป็นอาหารค่ะมาวาดเป็นปฏิทินนะคะซึ่งเมนูอาหารที่ถูกนำมาใช้เป็นภาพประกอบของปฏิทินตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคมเนี่ยล้วนแต่สะท้อนรสชาติของวิถีชีวิตตลอด4ฤดูกาลในไต้หวันค่ะและก็ยังเป็นการเตือนสตินะคะว่าเราเนี่ยควรใช้ชีวิตอย่างตั้งใจใช้ชีวิตด้วยการที่กินดีอยู่ดีพักผ่อนดีค่ะถ้าเรานะคะมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีแล้วเนี่ยนะก็จะทำให้ชีวิตของเราตลอดทั้งปีเนี่ยสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองและอีกหนึ่งความพิเศษของปฏิทินชุดนี้นะคะก็คือว่าในตัวที่เป็นปฏิทินที่เป็นตารางวันที่ต่างๆเนี่ยเขามีเส้นประนะคุณผู้ฟังนะสำหรับฉีกออกได้ด้วยนะคะดังนั้นเมื่อเวลาหรือว่าเดือนนี้มันหมดลงไปแล้วคุณฉีกออกไปแล้วเนี่ยนะก็จะเหลือแต่ภาพวาดข้างบนไว้ค่ะก็กลายเป็นภาพแขวนสามารถนำไปใส่กรอบหรือว่านำไปแขวนกับไม้ก็ได้นะคะเหมาะมากๆเลยทีเดียวที่จะเก็บสะสมหรือใช้เป็นของตกแต่งบ้านได้ต่อมาอันดับที่4ค่ะเป็นปฏิทินของกรมอุทยานแห่งชาติไต้หวันค่ะเขาบอกว่าใครที่เป็นสายชื่นชอบธรรมชาตินะคะบอกเลยว่าปฏิทินของกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะโดยปีนี้ค่ะเขาได้เปิดตัวปฏิทินนะคะที่มีชื่อภาษาจีนว่าซุยเฟินจือเตอซื่อจี้คุณผู้ฟังถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คือ4ฤดูกาลที่มีความเกี่ยวข้องกับน้ำนั่นเองค่ะโดยเขาได้ทำออกมาทั้งปฏิทินขนาดใหญ่ปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะแล้วก็ยังมีปฏิทินที่อยู่ในรูปแบบของสมุดโน้ตด้วยนะคุณผู้ฟังนะโดยนำเอาภาพถ่ายธรรมชาติคุณภาพสูง 13 ภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพลำธารภาพน้ำแข็งละลายในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลินะคะหรือว่าภาพของท้องทะเลใต้ผืนน้ำคุณผู้ฟังนะเรียกได้ว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงความงดงามนะคะของพื้นที่ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบในอุทยานแห่งชาติทั่วไต้หวันตลอดทั้ง4ฤดูกาลเลยล่ะค่ะและในปีค.ศ. 2026 นี้ค่ะกรมอุทยานแห่งชาติไต้หวันและในปีหน้านะคะปีค.ศ.
2026 กรมอุทยานแห่งชาติไต้หวันก็ได้เปิดตัวปฏิทินที่มีชื่อว่ารุ่นอู้ซี่อูเซิงค่ะคุณผู้ฟัง แปลเป็นภาษาไทยนะคะก็คือความชุ่มชื้นอย่างแผ่วเบา มีทั้งแบบปฏิทินแขวนและก็ปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ ซึ่งนำเอานะคะ เรื่องราวของพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่ชายฝั่งทะเลต่างๆทั่วไต้หวันนะคุณผู้ฟังนะ มาร้อยเรียงให้มีความสอดคล้องกันในแต่ละเดือน แล้วก็ทำออกมาเป็นปฏิทินค่ะ โดยเขานำเอาภาพถ่ายของช่างภาพมืออาชีพค่ะ มาประกอบในปฏิทินด้วยนะคุณฟังนะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ สิ่งที่พิเศษนะคะ ก็คือตัวอักษรของแต่ละเดือน หากสังเกตดีๆนะคะ จะมีรูปร่างลักษณะเหมือนสัตว์ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นสัตว์ที่พบได้ตามฤดูกาลต่างๆในไต้หวันนั่นเอง ต่อมาอันดับที่ 3 ค่ะ เป็นปฏิทินของคณะกรรมการทหารผ่านศึกไต้หวันค่ะคุณผู้ฟัง โดยเขานะคะทำออกมาในรูปแบบของปฏิทินแขวนค่ะ ซึ่งธีมของเขาก็คือสัมผัสกับพืชพันธุ์และป่าไม้ในไต้หวันนะคะ ออกแบบโดย Even 100 Creation ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าปฏิทินชุดนี้ค่ะ คุณจะได้ชมความงดงามของวิวทิวทัศน์ทั่วไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นดอกซากุระที่ฟาร์มชิงจิ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นดอกซากุระบนฝูโซซัน ใบเมเปิลแดงที่อูหลิงหนงชังค่ะ หรือจะเป็นป่าหมอกนะคะ ที่วนอุทยานฉีหลันก็ได้ค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างภาพถ่ายกับภาพประกอบนะคะ ต้นไม้เป็นสัญลักษณ์หลักตลอดทั้งปฏิทินค่ะ ซึ่งสื่อความหมายถึงชีวิตที่มีความต่อเนื่องยาวนาน สะท้อนถึงการทุ่มเททำงานอย่างหนักในด้านป่าไม้และก็ด้านเกษตรกรรมนะคะ รวมถึงพื้นที่ฟาร์มต่างๆด้วยนะคุณฟังนะ ที่เขาเนี่ยยินดีจะเปิดความงดงามของเขาให้คนทั่วไปได้รับชมกันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทั้ง4ฤดูกาลของไต้หวันเนี่ยหากคุณนะคะไปตามปฏิทินที่เขาบอกไว้ในช่วงฤดูกาลหรือว่าช่วงเวลานั้นๆนะคุณจะได้สัมผัสกับความสวยงามของวิวทิวทัศน์แบบเดียวกับที่อยู่ในปฏิทินเลยล่ะค่ะ ต่อมาอันดับที่2ค่ะเป็นปฏิทินของกรมป่าไม้และกรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคุณผู้ฟังนะซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าปฏิทินของหน่วยงานนี้นะคะถูกชาวเน็ตยกย่องว่าเป็นปฏิทินของหน่วยงานรัฐที่สวยที่สุดในไต้หวันเลยนะโดยปีนี้ค่ะเขาใช้ธีมถิ่นกำเนิดของเกาะและพืชท้องถิ่นในไต้หวันนะคะนำเอาพืชท้องถิ่นทั้งหมด 65 ชนิดค่ะมาประสานองค์ประกอบนะคะไม่ว่าจะเป็นในสวนนะคะในพื้นที่ของชนพื้นเมืองนะคะหรือว่าบริเวณพื้นที่ป่าไม้ต่างๆค่ะแล้วก็รังสรรค์ออกมาใหม่นะคะเป็นรูปแบบของลายพิมพ์นะผู้ฟังนะก็เลยกลายเป็นลวดลายของภูมิทัศน์ทางป่าไม้ที่มีความสวยงามละเอียดอ่อนค่ะช่วงครึ่งแรกของปีนะคะใช้โทนสีสันสดใส ช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยใช้ earth tone ค่ะคุณผู้ฟังยิ่งไปกว่านั้นนะคะในแต่ละหน้าแต่ละเดือนของปฏิทินนะคะก็ยังมีกวีสั้นๆค่ะซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของฤดูกาลต่างๆแล้วก็พืชพันธุ์ไม้ที่เติบโตในฤดูกาลนั้นๆซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่ได้ปฏิทินของหน่วยงานนี้ไปเนี่ยพอเขาไปอ่านรายละเอียดแล้วเนี่ยก็จะมีความเข้าใจถึงพืชพันธุ์ไม้ที่เจริญเติบโตในช่วงเดือนนั้นๆได้มากขึ้นและในปีหน้าค่ะปีค.ศ. 2026 เขาก็ได้ใช้เป็นธีมเส้นทางเดินป่าน้อยใหญ่ในไต้หวันค่ะโดยคัดเอา 12 เส้นทางอนุรักษ์ระบบนิเวศที่โดดเด่นนะคะจากทั้งหมด 45 เส้นทางสีเขียวทั่วไต้หวันมาจัดสรรไว้ในปฏิทินนะคะผู้ที่ได้รับปฏิทินไปเนี่ยก็จะได้ชมภาพความงดงามของภูมิทัศน์ทางธรรมชาติผ่านหลากหลายมุมมองค่ะไม่ว่าจะเป็นมุมสูงจากท้องฟ้ามุมมองย้อนขึ้นไปจากลำธารมุมระดับสายตาบนพื้นผิวของน้ำทะเลไปจนถึงการเดินผ่านทุ่งนานะคะโดยเขาเนี่ยได้เชิญผู้รับรางวัลภาพประกอบโบโลญาจากประเทศอิตาลี 5 ท่านด้วยกันค่ะของบริษัท Gigi Design นะคุณฟังนะมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานปฏิทินในปีหน้าด้วยนะคะซึ่งรูปแบบปฏิทินนะคะก็จะมีทั้งแบบแขวนแบบตั้งโต๊ะค่ะผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามไปได้ที่กรมป่าไม้เลยและสุดท้ายอันดับที่1ค่ะสำหรับปฏิทินของหน่วยงานรัฐที่คนไต้หวันโหวตมาแล้วนะคะว่าสวยงามทุกปีไม่เคยทำให้ผิดหวังก็คงจะหนีไม่พ้นกวนกวางสู่ค่ะคุณผู้ฟังหรือกรมการท่องเที่ยวไต้หวันกระทรวงคมนาคมนั่นเองต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าในปี 2025 ที่ผ่านมานะคะเขาทำปฏิทินในธีม Wave of Wonder ค่ะมหัศจรรย์แห่งคลื่นทะเลนะคะโดยมีทะเลและชายฝั่งทะเลเป็นฉากหลังภายในปฏิทินค่ะเราจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณริมชายฝั่งทะเลนะคะรวมถึงระบบนิเวศทางทะเลค่ะและก็ยังมีสัตว์ป่าคุ้มครองหายากทางทะเลด้วยนะผู้ฟังนะซึ่งความหลากหลายของระบบนิเวศในไต้หวันเหล่านี้ค่ะถูกถ่ายทอดลงไปบนปฏิทินเรียบร้อยแล้วแต่หากใครค่ะอยากเห็นภาพในรูปแบบที่ตื่นตาตื่นใจเป็นแบบ AR นะคะก็สามารถสแกน QR Code นะคะบนหน้าปฏิทินได้เลยนะคุณก็จะเห็นภาพของระบบนิเวศทางทะเลสัตว์ทะเลสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะรวมถึงความงดงามของอุทยานแห่งชาติทั้ง 13 แห่งในไต้หวันด้วยเป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังกับเรื่องราวของผลสำรวจ 10 อันดับปฏิทินฮิวใจค่ะที่นอกจากจะสวยงามฮิวใจเราเวลาเห็นปฏิทินแล้วนะคะก็ยังใช้งานได้จริงอีกด้วยนะคะจะวางไว้ในบ้านหรือว่าจะวางไว้ที่ทำงานก็ล้วนแต่ดีต่อใจทั้งสิ้นเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการมิติใหม่ไต้หวันแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ